ค่ะท่านผู้ชม ที่ป้าแมงให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้เป็นต้นสลัดกรีนคอสนะคะ ต้นสลัดที่ป้าแมงตัด ต้นโตเขาไปกินแล้วนะคะ แล้วก็ป้าแมงเหลือไว้ ที่เป็น ต้นตอของเขานะคะ ไว้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เขาก็ขึ้นมาจริงนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นมาจริงต้นนี้รู้สึกจะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง สามช่อนะคะ อันนี้ป้าแมงตัดไปกินเมื่อวานนี้นะคะป้าแมงก็เหลือไว้อย่างนี้ค่ะ เหลือไว้อย่างนี้นะคะ ตรงนั้นก็เหมือนกันเห็นไหมคะ ขึ้นแล้วโตแล้วค่ะป้าแมงก็ รดน้ำเขาสม่ำเสมอนะคะ ดินก็ มีสารอาหารอยู่แล้วนะคะ ดั้งเดิมนะคะ เห็นไหมตรงนี้ก็ขึ้นค่ะ เขาเกิดขึ้นจริงค่ะ เกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วก็มีจริงค่ะ บางท่านอาจจะไม่เชื่อนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าถ้าหากท่านใดอยาก ทดลองทำ ปลูกสลัดแล้วนะคะ แล้วก็ ตัดไป ประกอบอาหารแล้วก็เหลือต้นตอเขาไว้ก็ลองทำดูนะคะ ก็คลิปนี้สั้นๆค่ะป้าแมงมารีวิว ว่าสลัดกรีนคอสที่ป้าแมงเหลือต้นตอเขาไว้เขาขึ้นจริงๆค่ะ ไม่ได้เพ้อเจ้อนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ